นั่งรอกาแฟเท่ากับการเดินทาง วันนี้ปักหมุดที่หาดขนอมที่มีเส้นทางเลียบทะเลที่สวยมาก ถ่ายข้างทางก็ไม่สวยเท่ามุมมองที่เห็นถนนทอดยาว คดเคี้ยวบ้าง ขึ้นเนินบ้าง และลงเนินบ้าง แต่หูตาต้องไว รถจะเอาไปรับประทานได้นะจ๊ะ วันนี้เช็คอินที่สุภารอยัลบีชแอนด์รีสอร์ท ที่พักจะสบายไหม วิวจะสวยไหม ทะเลเป็นยังไงบ้าง อาหารจะอร่อยหรือเปล่า หน้าหนาวที่น่าน แต่หน้าฝนที่นี่ จะรอดไหมนะ มาจ้ะ จะมาเล่าให้ฟัง แล้วอยากจะบอกดังๆว่า อยากให้ทุกคนมาด้วย จริงๆนะ เริ่มต้นด้วยเส้นทางที่สวยงาม ชุ่มชื้นไปด้วยป่าเขียวขจี และภูเขาที่สูงตระหง่านอยู่ตรงหน้า และเป็นแนวตลอดเส้นทาง บวกกับความสวยของภูมิทัศน์ข้างหน้าที่เห็นทะเลไกลๆ ปะทะลมเย็นๆ เป็นระยะระยะ วันนี้ค่อนข้างเงียบสงบ ผู้คนน้อย เพราะอาจจะไม่ใช่วันหยุด ภาพที่ออกมาอาจจะดูเหงาๆบ้าง แต่ก็สวยดี มีอากาศดีๆ คนรอบข้างดีๆ ไม่ต้องการอะไรแล้วณเวลานี้ นอกจากสูดอากาศดีๆ ให้ชื่นใจ ถนนเลียบทะเลขนอมที่กล่าวอ้าง กล่าวถึง มันก็สวยจริงๆนะ คนน้อย รถน้อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีรถ ถ้าเดินเพลินๆ ไม่ทันระวัง ก็อาจจะได้ภาพ ที่ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ แหม ใจหายแวบเลย นึกว่าจะขีดอีกแล้ว งั้นพอก่อน ภาพเยอะละ ไปเช็คอินกันดีกว่า นี่คือสุภารอยัลบีชรีสอร์ทที่เราจะต้องเช็คอินที่นี่ สุภารอยัลบีชรีสอร์ทที่เรามาพักเราอยากจะบอกว่าสมเด็จพระเทพเคยเสด็จเป็นการส่วนพระองค์แล้วด้วยนะ แต่ก็เห็นควรจะเป็นแบบนั้นแหละ โรงแรมกว้างใหญ่ได้มาตรฐาน เราได้พักห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง ริมทางเดินระหว่างเดินไปถึงห้อง ยังมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยเลยอ่ะ ถึงห้องเราแล้วห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง จ้า โรงแรมใหญ่ที่ดูภายนอกอาจจะติดหรูนะ แต่ภายในอมชมพูดูมุ้งมิ้งน่ารักและดูอบอุ่นผสมผสมกันไป แต่ข้างในไม่อุ่นนะ เพราะว่าแอร์เย็นมาก ที่นอนนุ่ม หมอนนอนสบาย ที่สำคัญนะ ห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นห้องหัวมุมห้องใหญ่ สามารถออกไปชมวิวนอกระเบียงได้ทั้งสองด้านเลย ระเบียงใหญ่จะอยู่ด้านข้างนะ กว้างมาก สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ทั้งด้านข้างที่เป็นภูเขาแล้วก็ป่าเขียวขจี ส่วนด้านหน้าก็มองเห็นทะเลสวยงามไกลสุดลูกหูลูกตาไปเลยนะ ในส่วนข้างในที่พักก็มีเฟอร์นิเจอร์ของใช้ตามมาตรฐานของโรงแรมทั่วไปเลยล่ะ แล้วก็ในส่วนระเบียงด้านข้างเนาะ มันจะอยู่ด้านข้างเตียงเป็นระเบียง เป็นระเบียงที่เล็กกว่า แต่ก็มองเห็นวิวได้สวยทั้งทะเลแล้วก็ภูเขาไม่แพ้กันเลย อันนี้ใครเคยเป็นบ้างอะ พอได้ห้องพักสบายๆ ก็อยากจะนอนคลุกอยู่กับห้องให้คุ้มกับที่ได้มาพักชมวิวเอาจากในห้องนี่แหละ แต่ก็เสียดายเนาะ เสียดายอีกทีที่ไม่ได้สัมผัสธรรมชาติภายนอก สับสนตลอด นั่นตัวเราเองแหละ ลองมาดูห้องน้ำกันบ้างไหม อุปกรณ์ก็ครบครันอีก อ่างอาบน้ำก็มีอีก ได้นอนแช่ไม่ต้องไปไหนกันพอดี แล้วเราก็ยังได้มีโอกาสชมห้องที่เป็นเตียงคู่ด้วยนะ ขอเขาดูเพราะว่ามี เอ่อ มีแพลนจะพาเพื่อนๆญาติๆลูกๆหลานๆมาพัก อืม ความสวยงามก็ไม่แตกต่างกันเลย แนะนำเลยนะ ใครที่จะมาเที่ยวขนอม แล้วไม่รู้จะพักที่ไหนดี มีทั้งที่สวยงามและราคาดีงามที่นี่นะคะ แนะนำเลยนะ นี่ขนาดห้องเตียงคู่นะ ที่ขอเขาดูอยู่ชั้นสองนะเนี่ย แต่ความสวยงามก็ไม่ได้แตกต่างจากห้องที่อยู่สูงๆเลย สำหรับใครที่แบบว่าสายเที่ยวสายถ่ายรูป ไม่ว่าจะถ่ายรูปสถานที่เที่ยวรวมถึงที่พักด้วยแล้ว ที่นี่ก็อย่างที่เห็นเลย นี่ขนาดไม่ได้มีนางแบบสวยๆนะ ยังถ่ายออกมาได้สวยขนาดนี้ แล้วถ้ามีนางแบบสวยๆสักคนนะ คือแบบยืนจิบกาแฟกับชุดสวยๆที่หน้าระเบียง เปิดม่านนิดหน่อยถ่ายจากด้านหลัง คืออย่างสวยนะ พูดเลยมองออกนะ มองออกจริง แต่ต้องไม่ใช่แตงกวานะ กลัวเจ้าของโรงแรมเขาจะไล่เอา สวยเกิน อ่ะ หลังจากคลายความสับสนในชีวิตแล้ว จะมัวจับเจ่าอยู่ในห้องก็ไม่ได้นะ ขนอมเราต้องได้สัมผัส นอกจากถนนที่สวยงามแล้ว ทะเลเราก็ต้องไปหา เพราะเรามาที่นี่เพื่อมาหาทะเล ด้วยนิสัยส่วนตัวที่ไม่ชอบปล่อยผ่าน แม้แต่เศษเสี้ยวของสายตาที่เห็น ถ้าสนใจก็เข้าไปมองไปดูไปถ่ายรูปเก็บเอาไว้ โรงแรมที่นี่มีความคลาสสิก ตรงที่มีถ้วยโถโอชาหรือว่าของใช้โบราณให้เราได้เก็บรูปไว้มากมาย แต่ถ่ายทอดออกมาได้ไม่หมด เพราะว่ามันเยอะเกิน เอาจริงคือหายากแล้วนะ โรงแรมที่อนุรักษ์ความเป็นไทยๆเอาไว้เนี่ย ถ้าเราได้พาคุณพ่อคุณแม่หรือรุ่นคุณตาคุณยาย รับรองว่าท่านคงชอบแน่ๆ ที่พักก็สบาย แถมยังมีของเก่าโบราณอนุรักษ์ไว้ให้พวกท่านได้ย้อนนึกถึงวันเก่าๆ ผู้ใหญ่เขาก็ชอบย้อนความหลังกัน จริงไหมคะ ถ่ายรูปไปฝากผู้ใหญ่ให้มากพอแล้ว เราก็น่าจะออกไปสัมผัสทะเลขนอมกันได้แล้วนะ แดดร่มลมตก ถ้าจะดำก็คงดำน้อยลงมานิดนึงอะนะ ฮ่า ฟิน ทะเลก็คงยังเป็นทะเลอยู่เสมอ เสน่ห์ของทะเลนี่ไม่มีวันหมดไปจริงๆเลยนะ ถ้าไม่มีสึนามิ เท้าเราได้สัมผัสทรายอีกแล้ว ทรายขาวเนียนละเอียด น้ำทะเลที่กระเซ็นสดชื่น สดใส และสดชื่นจริงๆ ทะเลขนอม มองหันซ้ายมองหันขวา เพราะเริ่มหิวแล้ว หันไปเจอร้านร้านหนึ่ง ร้านอ่าวขนอม สวย บรรยากาศดีจัง อยู่ริมทะเล ทานอาหารไปด้วยชมทะเลไปด้วย จะมีอะไรดีไปกว่านี้ แต่ตอนนี้กระหายน้ำมาก อยากกินอะไรหวานๆ ซ่าๆ ให้สดชื่นก่อน เราค่อยสั่งอาหารดีกว่า แก้วแรกก็จะเป็นค็อกเทลเชอร์รี่เมเปิล แก้วที่สองก็เป็นสตรอเบอรี่เบอร์รี่มัทฉะ แก้วที่สามก็จะเป็นมัทฉะยูสุ สดชื่นจริงๆ อร่อย ทานน้ำให้สดชื่นกันแล้วก็สั่งอาหารเลยดีกว่า ในเมนูเขาก็มีหลากหลายนะ ของคาวของหวาน อาหารไทย อาหารอิตาเลียน พิซซ่าก็มีนะ อร่อยด้วย อาหารก็สั่งไม่นานแป๊บเดียวก็ได้ทาน ไม่ต้องรอนานเลย ไม่ต้องโมโหหิวนะ เพราะได้ทานและ ในส่วนของรสชาติอาหารเราถ่ายเป็นรูปออกมาไม่ได้นะ นอกจากต้องมาชิมเองแล้วจะรู้ว่าที่เราสั่งมาอร่อยเวอร์วังทุกอย่างเลย เมนูเด็ดที่นำเสนอในวันนี้มีอะไรบ้าง ยำอ่าวขนอม ห่อหมกทะเลทอด เอ็นไก่ทอด โอ้โห บังเอิญหรือเปล่า อร่อยทุกอย่างเลยที่สั่ง ยำอ่าวขนอมนี่คือชอบที่สุดเลยนะคะ น้ำยำแซ่บมากๆเลย นัวๆเลยนะ หอยแมลงภู่นี่ตัวอย่างยักษ์ แล้วกุ้งที่ไซส์ใหญ่เบอร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไปเลยทีเดียว แล้วก็ที่เป็นอาหารทะเลคือสดทุกอย่างเลยนะ ห่อหมกนี่บอกเลยว่าจัดจ้านถึงเครื่องแกงมาก ไม่เลี่ยนกะทิจนเกินไปนะ หายากนะคะ ห่อหมกที่จัดจ้านแบบนี้นะ อร่อยจนต้องเติมข้าวเลย ส่วนเอ็นไก่ทอดนี่คือแก้เลี่ยนได้สำหรับทุกอย่างเลย แต่ไม่ใช่เพราะอาหารจะเลี่ยนนะ แต่เพราะว่าเรากินกันจนถึงคอต่างหากล่ะ อิ่มแล้วจ้า อิ่มด้วยอร่อยด้วยร้านอ่าวขนอมนะ คราวหน้ามาอีกต้องไม่พลาดแน่ๆ ที่สำคัญนะคะอยู่ตรงข้ามสุภารอยัลบีชแอนด์รีสอร์ทนี่เองจ้า ไม่ไกลด้วย ไม่เหนื่อยด้วยนะ ที่นี่อิ่มแล้วก็ ขึ้นที่พักได้แล้ว เย่เย่เย่มาสัมผัสความสบายสบายของบรรยากาศภายในห้องกันต่อ แต่เดี๋ยวเดี๋ยว งานก็หอบหิ้วมาทำด้วยอะ Morning ค่ะ เช้าแล้วเร็วจัง เพราะเมื่อคืนนอนสบายสุดๆ ก็อย่างว่าแหละ เป็นคนที่ไม่ปล่อยผ่านอะไรง่ายๆนะ ถึงจะเช้าแล้วนะ วันนี้รู้สึกว่าเขาจะมีประชุมหรือสัมมนาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ห้องสุภาลัย ก็เลยขออนุญาตน้องพนักงานเพื่อขึ้นมาดูบรรยากาศห้องประชุมของโรงแรมใหญ่ๆเนาะ เผื่อวันหน้าวันหลังคณะหรือกลุ่มของเราจัด meeting ที่ขนอม ก็อาจจะใช้บริการที่นี่ก็ได้ เราจึงต้องจัดการ survey กันหน่อยดีกว่า จะบอกว่าทางโรงแรมเขาก็ใจดีนะ ให้เรามาดูมาสำรวจได้ เพราะยังไม่ถึงเวลาประชุม เราก็อย่างที่บอกได้แจ้งเขาไปอะเนาะว่าเราอาจจะได้ใช้บริการของ โรงแรมที่นี่ เราจะใช้สถานที่ก็เป็นได้นะคะ จัดไปค่ะ survey ค่ะ ได้เข้ามาดูในห้องศุภาลัยด้วยล่ะ โอ้โห ใหญ่โตสมกับเป็นสุภารอยัลบีชจริงๆค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ สะดวกสบายกว้างขวาง มีห้องน้ำอยู่ภายในด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ สำรองที่นั่งถ้ากะด้วยสายตาน่าจะกว่า สองร้อย นะคะ นี่คือแบบหลวมๆนะ ถ้าแบบจัดเก้าอี้เพิ่มก็น่าจะได้อีก คือเอาเป็นว่าพอสำหรับ สำรองรับรองการประชุม สัมมนาวิชาการ หรือสันทนาการกลุ่มใหญ่ๆได้อย่างแน่นอนเลย สบายๆเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดนะ ต้องบอกไว้ก่อน ภายในก็สะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ และทุกครั้งที่เราเดินทาง เรามักจะโทรติดต่อกับที่บ้านเสมอ เล่าทุกเรื่องราวที่เป็นความประทับใจ จึงเป็นที่มาของความคิดที่จะพบปะ ญาติพี่น้องที่เราจัดกันขึ้นทุกๆปีนะคะ เราทราบว่าที่นี่มีวิลล่าด้วยในเครือของสุภารอยัลบีชแอนด์รีสอร์ทนะคะ ซึ่งวิลล่าก็อยู่ไม่ไกลเลยจากร้านอ่าวขนอม ใกล้กันนิดเดียวเองค่ะ ทราบมาว่ามีหลายห้องและรับรองได้หลายคน เราจึงตัดสินใจและพิจารณากันว่าวิลล่านี่แหละ เหมาะในการพบปะและเป็นส่วนตัว แล้วก็ได้พักอยู่ในบ้านหลังเดียวกันด้วยเนาะ ไม่ต้องแบบอยู่ในโรงแรมคนละห้องกันนะคะ เราจึงมาชมโซนวิลล่ากันค่ะ อย่างที่ดูในภาพนะคะ ดูไปด้วยตอนเล่าให้ฟังนะ ห้องสวยมากนะคะ แล้วก็ซีวิวได้อย่างชัดเจนนะ มีหลายห้อง หลายที่นอนนะ เพียงพอต่อการมาพบปะสังสรรค์ ที่จะค้างคืนหรือว่า ค้างเป็นอาทิตย์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเดือนอย่างที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมักจะมาใช้บริการเช่าวิลล่าเป็นส่วนใหญ่เนาะ ถ้าได้มาพักเป็นเวลานานๆน่ะนะคะ ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ สะอาดสะดวกสบายไปซะทุกอย่าง มีเคาน์เตอร์ มีมุมนั่งเล่น มีห้องนอนเยอะ ที่สำคัญห้องน้ำก็มีหลายห้องนะคะ มันถึงจะเพียงพอกับจำนวนห้องที่มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นใครที่มีสันทนาการเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง กลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มข้าราชการบำนาญที่มักจะรวมตัวกันบ่อยๆนะคะ กินนอนกันที่นี่เลยสะดวกสบายสุดๆไปเลยค่ะ มีทั้งห้องเดี่ยวประมาณ สามถึงสี่ ห้องนะ แล้วไหนจะห้องรวมอีกนะ เยอะจนลืมว่ามีกี่ห้อง ต้องนับกันเอาเองเลยล่ะค่ะ ว่าแต่เข้าท่าใช่ไหมคะ วิวก็สวยที่พักก็ดี entertain กันได้อย่างสนุกสนานแน่นอนเลยจ้า ที่แน่ๆนะ ถ้าเบื่อในบ้านก็กระโดดน้ำกันเลยจ้า หน้าบ้านหน้าวิลล่าเลย ตั้งแต่ดูคลิปมาพอจะนับกันได้ไหมคะว่าห้องนอนมีกี่ห้อง ห้องน้ำมีกี่ห้อง และห้องรวมมีกี่เตียง อ้อ ลืมบอกไปค่ะ ห้องเดี่ยวนี่คือเตียงเดี่ยวนะคะ แต่เป็นเตียงขนาดมาตรฐานคือขนาด หก ฟุตค่ะ นอนห้องละสองคนคือสบายสบาย ส่วนห้องรวมจะเป็นเตียงสามฟุต วางเรียงเรียงกันสำหรับนอนเตียงละคนค่ะ แค่คิดก็สนุกแล้วนะ อาจจะนับยากหน่อย เพราะคนถ่ายถ่ายอย่างละเอียดเลยค่ะ มุมไหนสวยมุมไหนน่าถ่าย ห้องน้ำมีกี่ห้อง เตียงมีกี่เตียง ห้องใหญ่มีกี่ห้อง หรือมุมนั่งเล่นมีกี่มุม เคาน์เตอร์มีเท่าไหร่ อุปกรณ์สำหรับ ความสะดวกสบายที่มีให้มีเท่าไหร่ คือถ่ายมาจนละเอียด อาจจะงงๆนิดนึงนะคะว่าอะไรจะกว้างขนาดนี้ แต่มันกว้างจริงๆค่ะ เหมาะสำหรับกรุ๊ปสันทนาการมากๆเลย แนะนำเลยค่ะ ที่นี่เลยนะคะ จริงๆคลิปนี้การจะมาเที่ยว เออควรจะมีการเที่ยว การเช็คอินมากกว่านี้นะคะ แต่พอมาเจอสุภา Royal Beach and Resort มันเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาหลายๆอย่าง อย่างที่บอกไว้ค่ะ การรวมตัวกันเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ในหมู่เพื่อนฝูง หรือในหน่วยงานที่มักจะมีแล้วก็จัดขึ้นอยู่แล้วเป็นประจำ มันจะดีขึ้นไปอีก ถ้าเรามีที่หรือสถานที่ support ทุกๆอย่าง ครบจบในที่เดียว หวังว่านอกจากจะเป็นไอเดียดีๆสำหรับแตงกวาแล้ว ก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่คิดจะหาที่พักเพื่อครอบครัวกันนะ หลากหลาย everything jingle bell จริงๆ ว่าแล้วก็กลับบ้านไป plan วันรวมญาติกันดีกว่า และแน่นอนต้องเป็นที่นี่แล้วล่ะค่ะ นอกจากแตงกวาจะปักหมุดที่เที่ยวให้แล้วนะ คลิปนี้ยังจะปักหมุดที่พักดีๆให้คุณผู้ชมอีกด้วย ขอกำลังใจสำหรับแตงกวาด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ รักทุกคนที่ติดตามและรับชมแตงกวาเสมอ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันในสักวันไม่ช้าก็เร็วนะ ขอบคุณที่พักสวยๆ อาหารอร่อยๆ จากสุภารอยัลบีชแอนด์รีสอร์ทค่ะ
Yours.